พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลนั้น ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของนางเยเซเบลที่ชั่วร้าย แต่ยังมีเรื่องของพระนางอาธาริยา พระชนีของกษัตริย์อาคัสยาด้วย พระนางได้ยึดอำนาจและฆ่าผู้เป็นเชื้อพระวงศ์อย่างมากมาย เพื่อให้ตนเองได้ครองบัลลังก์ แต่ในภายหลังได้มีการยึดอำนาจคืนจากการทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งนี้เพราะพระนางอาธาริยานั้น มีอิทธิพลเหนือกษัตริย์เยโฮรัม เหมือนที่นางเยเซเบลมีอิทธิพลเหนืออาคับ และมีการนำอิสราเอลสู่การเป็นทาสของพระบาอัล การทำเช่นนี้จึงเป็นเหมือนการพยายามที่จะทำลายบ้านแห่งดาวิด หรือเป็นการมุ่งทำลายแผนการความรอดของพระเจ้า ที่จะทรงส่งพระเมสสิยามาในวงวานของดาวิด พระเจ้าจึงทรงเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้ทุกอย่างกลับสู่แผนการแห่งพันธสัญญาของพระองค์ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อนางอาธาริยาได้สังหารเชื้อพระวงศ์ให้หมดสิ้น แต่เยโฮเชบา พระธิดาของกษัตริย์เยโฮริม และพระคณิษฐาของกษัตริย์อาคัสยา ได้ทรงนำเยโฮอาสพระโอรสของกษัตริย์อาคัสยา หลบซ่อนไว้ที่พระวิหาร และภายหลังเมื่อเวลาได้ผ่านไปถึงหกปี พวกเขาได้นำพระโอรสองค์นี้มาทำการสถาปนาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์ มีการสวมมงกุฎและมอบม้วนพันธสัญญาให้ พร้อมประกาศแต่งตั้งและเจิมพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์ คนทั้งหลายต่างมีความชื่นชมยินดี และเยโฮยาดาที่เป็นสมณะสูงสุด ได้จัดให้บรรดาทหารได้อยู่ป้องกัน มีการนำหอกและโล่ของกษัตริย์ดาวิดที่เก็บไว้ในพระวิหารขององค์ผู้เป็นเจ้า มาแจกให้ผู้บังคับบัญชาทหารองครักษ์ แต่นางอาธาริยาขุ่นเคืองและร้องว่าเป็นการกบฏ แต่การร้องบอกของพระนางไม่เป็นผล และพระนางอาธาริยายังถูกจับกุมด้วย พระนางและสมณะของพระบาอัลถูกฆ่า มีการรื้อพระวิหารแท่นบูชารูปเคารพของพระบาอัล หลังจากนั้นบ้านเมืองก็สงบ ประชาชนมีความชื่นชมยินดี รวมทั้งได้กลับมาดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มีการรื้อฟื้นชีวิตความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าและประชากร คริสตชนจึงได้เห็นว่า พระเจ้าไม่ทรงทอดทิ้งประชากร พระองค์ทรงช่วยและนำสู่ความรอดตามพระสัญญาเสมอ เราจึงมั่นใจได้ว่าการดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้านั้น เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แม้อาจต้องเผชิญความยากลำบาก แต่ก็จะพบความสุขนิรันดรในเวลาของพระองค์ เพียงเราภาคเพียรและวางใจ วันนี้ให้เราได้ภาวนาว่า ให้คริสตชนนั้นจงซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า พยายามรักษาความสัมพันธ์กับพระองค์ตลอดเวลา อาศัยการภาวนาและการทำกิจกรรม
โปรดปรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อครารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด